การตามกลไก เอ็น อาร์ เอ็ม ต่างๆวันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดนะท่านได้ดำเนินการไปครบถ้วนอยู่แล้วนะครับนะซึ่ง เอาอยู่แล้วในการดำเนินการเนี่ยนะท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านได้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปครบทุกประเด็นนะครับนะส่วนผมเองก็มาเพื่อ ดูในส่วนของคดีอาญานะครับนะเพื่อเร่งรัดในเรื่องของสำนวนการสอบสวนนะครับเพราะเราเป็นตำรวจก็เหมือน กิ่งแก้กิ่งก้านสาขาเป็นมือของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแต่เรื่องนี้ผมเรียนถามว่าเพราะฉะนั้นในในหกคนนี้ความผิดที่เราพบเนี่ยนะครับเราพบแล้วว่าเขามีความผิดในส่วนของตัวนายจ้างใช่ไหมครับเขามีความผิดเรื่องการที่จ่ายเงินไม่เป็นไปตาม ตาม เอ ที เอ็ม ถูกไหมครับตามบัตร เอ ที เอ็ม ใช่ไหมทีนี้วันนี้เราได้มีการรับคำร้องทุกข์หรือยังครับในส่วนของพนักงานสอบสวน
ไอ้ พยานทั้งหกคนที่ได้ทำการคัดแยกเหยื่อเสร็จแล้ว ก็ตอนนั้นเราเอาเขามาควบคุมอยู่เอามาดูแลอยู่สามวันครับ แล้วก็พบว่าไม่เป็นเหยื่อ ผมก็เลยมอบหมายให้สืบสวนดำเนินการไปไว้ที่บ้านพักอาศัย แต่ว่าอยู่ในควบคุมของตำรวจครับ ครับผม
รับคำร้องทุกข์แล้วนะก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาตอนนี้เราอยู่กับการรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งข้อกล่าวหาใช่ไหม
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้วันจันทร์ก็แจ้งข้อกล่าวหาที่ให้ครบนะครับครับเพราะว่าคดีนี้ยิ่งปล่อยไปนานยิ่งหาพยานบุคคลยากนะครับนะรีบทำให้ครบสั่งคดีให้เร็วนะครับนะแล้วออกสำนวนให้เร็วนะครับแล้วก่อนจะออกก็อาจจะไปเอาสำนวนไปคุยอัยการก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องสั่งสอบเพิ่มอีกนะครับนะ อ่าวันนี้มีแต่ผู้ใหญ่มาดูแลทั้งนั้นเลย นะนะขอขออ่าขอขอให้เขามีความมั่นใจว่าเอ่อเราจะดำเนินคดีเอ่อคนที่ทำร้ายเขาทั้งเจ้าของเรือทั้งไตเรือทั้งทั้งไตเรือทั้งลูกทั้งลูกไตเรือทั้งหมดนะ นะครับนะอ่า อ่าบอกบอกว่าตอนนี้ตอนนี้นั้นนั้นปลอดภัยแล้ว อ่านะแล้วบอกบอกว่ายังไงไม่ตายแน่ นะอ่านะได้ไหม ทางเหยื่อเนี่ยตอนนี้ยังยังให้การไม่ได้นะครับนะตอนนี้เขารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับนะก็เดี๋ยว ผมเองก็หารือท่านผู้ว่าการจังหวัด ชุมพรแล้วนะครับนะท่านผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนะครับนะถ้า วันนี้ถ้าสอบปากคำได้นะครับนะก็จะใช้ทีมคัดแยกเหยื่อทีมสหวิชาชีพเนี่ยเข้าไปสอบปากคำนะครับแล้วก็ดำเนินการคัดกรองนะครับนะเพื่อที่จะแจ้งข้อกล่าวหาทั้ง ผู้ที่ทำร้ายไม่ว่าจะเป็นไตเรือหรือว่าลูก ลูกของไตเรือก็ตามนะครับ